สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลี้ลับ เรื่องเล่าผี และสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลแบบคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆ วันนี้ผมกับเมย์จะพาคุณไปฟังเรื่องราวของกลุ่มนักสำรวจ3คน ที่ดันไปเปิดหีบโบราณในป่าลึก โดยคิดว่าจะเจอสมบัติล้ำค่า แต่ดันไปปลุกบางสิ่ง ที่ไม่ควรถูกปลุก เรื่องนี้ชื่อว่า สมบัติต้องสาปป่าผีหวง เป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของตำนานพื้นบ้านไทย วิญญาณเฝ้าสมบัติ ผีในป่า ผีบ้านร้าง และคำสาปโบราณ บอกเลยว่าใครชอบแนวผีแบบไม่ปลดปล่อยวิญญาณ ไม่ได้จบสวยสบายใจ เรื่องนี้คือใช่เลย
พบแค่ชื่อเรื่องก็คือขนลุกแล้วนะ ป่าผีหวง คือแค่คำว่าหวงก็รู้แล้วว่าอะไรบางอย่างมันไม่อยากให้ใครเข้าไปหรือไม่อยากให้ใครแตะต้องของที่อยู่ในนั้น
ใช่ครับ แล้วเรื่องมันเริ่มจากเด่นชัย ตัวเอกของเรื่องนี่แหละ เขาไปเจอสมุดบันทึกของปู่ ซึ่งปู่แกเคยเป็นนักสำรวจสมัยก่อน แล้วในสมุดก็มีแผนที่ลายแทงป่าลึก พร้อมลายมือเขียนไว้ว่า ห้ามเปิดหีบ
แน่นอนว่าคนไทยเวลาเห็นคำว่าห้าม มันเหมือนเป็นคำว่าท้าไปในตัวถูกไหม
ถูกครับ
<laughs> ฮ่า
ใช่เลย และแน่นอนว่าทั้งเด่นชัย น้ำหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็ปานเทพอีกคนหนึ่ง เขาสามคนเนี่ยก็ตัดสินใจไปสำรวจตามลายแทงในสมุดของปู่
อุ๊ยเราชื่อปานเทพเนี่ยตั้งแต่ชื่อมาก็มีแววรนหาที่อยู่นิดๆแล้วเนาะ
<laughs> ไม่อยาก spoil นะ แต่บอกเลยว่าพี่เทพแกโชคร้ายสุดในกลุ่มแล้วกัน
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยบรรยากาศมันก็เริ่มหลอนแล้วใช่ไหมมีทั้งเงา มีเสียงแปลกๆในป่า มีหมอกจางๆ แล้วก็บ้านไม้ยกพื้นกลางป่าที่ไม่มีในแผนที่
ใช่ครับ และบ้านหลังนั้นแหละที่มีหีบต้องคำสาปอยู่ในนั้น ตัวหีบนี้โบราณมาก สลักอักขระแบบล้านนาโบราณ และที่พีคคือมีกะโหลกทองคำอยู่ข้างใน
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวแต่ก็ชวนให้เปิดจริงๆอะอย่างน้อยก็ขอดูเฉยๆได้ไหม
นั่นแหละคำว่าแค่ดูของคนในเรื่อง มันไม่เคยจบลงแค่ดูไง
จริง แล้วพอเปิดหีบปุ๊บวิญญาณก็หลุดออกมาเลยเหรอ
เป๊ะครับ วิญญาณผู้หญิงในชุดไทยเธอคือผีเฝ้าสมบัติที่ถูกผูกไว้กับหีบมาหลายร้อยปี วิญญาณเธอไม่ใช่วิญญาณเฮี้ยนแบบไล่ล็อกมั่วๆนะ แต่จะเลือกคนที่แตะต้องสมบัตินั้นโดยตรง
พูดแล้วนึกถึงฉากในตอนที่ปานเทพโดนลากลงไปใต้พื้นบ้านเลย โอ้ยฉากนั้นคือแบบขนหัวตั้ง
ใช่ครับ แล้วไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวด้วยนะ พอหีบเปิดเหมือนปลุกวิญญาณทั้งป่าขึ้นมา ทั้งเสียงกระดูก เสียงเด็กเรียกหาแม่ เสียงรำทำเพลงในความมืด
แค่ฟังยังรู้สึกเหมือนมีอะไรยืนอยู่ข้างหลังเลยอะ
แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ถึงจะทำพิธีปิดหีบแล้ว วิญญาณก็ยังไม่ยอมไป
แสดงว่าคำสาปมันยังอยู่ต่อแม้จะออกจากป่าแล้ว
ใช่ครับ เพราะท้ายที่สุดเรื่องนี้มันจบแบบที่ว่า สมบัตินั้นยังอยู่ และคำสาปก็ยังทำงานอยู่
โห คืองี้นะทุกคน ฟังจนจบแล้วคือแบบ ห้ามใครไปตามหาป่าตามลายแทงเด็ดขาดนะ อยากให้รวยก็หาทางอื่นเถอะ
หรือถ้าใครอยากจะลองของก็เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะมันอาจจะไม่ได้มีแค่สมบัติที่รอคุณอยู่ แต่มีผีด้วย
และสำหรับใครที่อยากฟังเรื่องเต็มแบบจัดเต็มทุกฉากทุกตอน ตั้งแต่เริ่มต้นจนคำสาปกระจายออกมา ฟังได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ และที่สำคัญ
กดกระดิ่งด้วย เพราะเรื่องผียังไม่หมดแค่นี้ เรามีเรื่องใหม่หลอนๆ รอคุณอยู่ทุกสัปดาห์
แล้วพบกันในความมืดครับ
ขอให้คืนนี้ไม่มีใครเรียกชื่อคุณจากมุมห้องนะคะ